อืม What? What the fuck? ฮัลโหล สวัสดี คุณผู้ชม ทุก ทุกท่าน ทุกทุกคน ทุกทุกเพศ ทุกทุกวัยกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง CMZ TV ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่ม สกิน มูราด ชื่อว่า เอ่อ แป๊บหนึ่ง ชื่ออะไร ไม่รู้ ไม่รู้ แป๊บแป๊บ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่านไม่ออก นะ มันกลับมา แล้วตอนนั้นผมพลาด วันนี้ผมจะมาสุ่ม เซนบุง เซมบุงอะไรล่ะ เซม เออ เออ สักอย่างนึงเถอะ เฮ้ย เติมมาตั้งสามร้อย เฮ้ย สามพัน <laughs> สามร้อย อือหือ ไหน บีทเทพมรณะ มากดเลยอันแรกนี่คือแบบ อ่ะ อันแรกฟรี มันเป็น ดอกบัว เอ้ย อันแรกผ่านเลยแป๊บหนึ่งนะครับคุณ ชั้นที่สองก็จะมีแบบ สามอัน ตรงกลาง มันคือบนฟ้า เรียบร้อยฮะ เกลือ ยัง ตรงนี้ ตรงนี้ ทางซ้าย เห็นไหม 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 อันนี้ คือสะพานอะ ไม่ใช่แน่นอน เพราะมันเป็นทางผ่าน นี่ ตรงนี้คือแบบทางเข้าทางออก เอ้ย เรียบร้อย <laughs> เกลือ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ เหว เหว ใช่แน่ ทางผ่านยังไงก็ไม่ใช่อะ จริงๆเนี่ย ตรงนั้นมันคือทางผ่าน เห็นไหม ทางผ่านไม่ใช่ทุกคน บอกแล้ว เอาวะ โอ้โห ปึ๊บ เกลือ ปึ๊บ เกลือ เอาวะ ทุกคน ผมว่าจากการคาดเดาแล้วเนี่ย ตรงบนพื้นเนี่ย มันคือทางผ่าน ครั้งที่แล้วทางผ่านเราไม่ได้ เพราะเราไม่ได้กดทางผ่าน นี่ครั้งที่แล้วทางผ่านคือเราไม่ได้กด แต่เรากดทางผ่านครั้งนี้ เห็นไหม เห็นไหม เพราะมันคือทางผ่าน คือมัน มันต้องสลับกันบ้าง ถูกไหม
Nice.
ดู ดู อืม กี่ชั้นแล้วเนี่ย อันนี้ชั้นที่ห้า อ่า อันนี้เริ่มจากหอเลย นี่ ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วครั้งแรกๆ นี่คือ ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง ครั้งที่ เอ๊ะมันไปผมไปไม่ได้ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เฮ้ย ดู ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ตุ่มน้อยน้อยออกไปฤาษีบอกว่าใครทำตุ่มแตกคนนั้นเลยกระตุ้น อันนี้ ชัวร์เฮ้ย เหลือสองพันปองแล้วทุกคน อือหือ โอ้โห เอาว่ะโอ้โห อุ้ย อุ้ย อ่ะอันนี้เลย แป๊บหนึ่งทุกคน ผมว่าตัวเนี้ยมันตกคือมันได้ แล้วมันไม่ได้ อ่ะ เหลือสองร้อย สองพันสี่ ปึ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้วะ ต้องทางผ่าน ชัวร์ เอาต่อไปก็ต้องเป็นนี่อยู่แล้ว ใช่ ตรงกำแพงมันคือจะปีนป่ายได้ เพราะนั้น กำแพงนี่ทางผ่าน เฮ้ย คืนเกินไปเปล่าเหลือสองอัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชา เฮ้ย เหลือหนึ่งพันสองร้อยปอง อือหือ มามา ได้แล้ว โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูในกล่องของขวัญกัน โอ้โห เยอะมากเลยคุณไม่มีจดหมายอ่ะไม่ใช่ตรงนี้ นี่ ไหนดูเกลือดิ นี่สกิน อืม โอ้ โอ้คนเลยท่อ แคปเลย โอ้โหจะกรอบแล้ว อ่าได้เลย อ๋อกระเป๋าคุณเต็ม โคตรเท่ทุกคน ไหนดูสิ มูราดของเรา อือหือ เก็บมาได้อะครับอืม ก็นี่แหละ เหลืออยู่ สอง ไม่ใช่สองเก้าหนึ่งสอง สวมใส่ เราเริ่มต้นที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คูปอง เครื่องคิดเลขแป๊บทุกคน สามพัน เจ็ดร้อย ยี่สิบ ลบ เก้าร้อยสิบสอง เราใช้คูปองไว้ทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปด คูปอง แล้วแปดคูปองมาจากไหน ไม่รู้ ได้กลมๆแล้วกัน สองพันแปดร้อย เนาะ ก็ สองพันแปดร้อยแปด คูปอง ครับ สวย เฮ้ย ผมยังไม่ได้สกินหัวส้มทีทุกคน สกินหัวส้มอ่ะ กินอยู่ไหนวะ มันคือตัวอะไรนะ หัวส้ม มันคือลิปโป้ เออ ลิปโป้ ลิปโป้ ลิปโป้นี่ ลิปโป้ นี่ เอ้ย ห้าร้อยสิบคูปองเลยคน แพงเกินอ่ะ มันต้องมีตรงไหนที่มันแบบถูกๆใช่ไหม นี่ไงทุกคน สามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเนี่ย ทุกคนอย่าลืมมาซื้อนะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ที่ร้านค้าปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเรากดออกให้ดู เดี๋ยวผมกดออกให้ดู ปุ๊บ ที่ร้านค้า กดเข้าไปเลย เห็นไหม กดไปที่ไอเทม เลื่อนลงมา นี่เจอละ โอ้ย อิ่ม ได้แล้ว โอเค อ่ะ แค่ไป คุณได้รับสกิน ลิปโป้ อ่า ได้กรอบด้วย เฮ้ย อย่าเพิ่ง เอาวะ โคตรตึงอ่ะ คุณได้รับสกินลิปโป้ ลิปโป้ ลิปโป้ นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สกินนี้ เลื่อนเลื่อน นี่ เซนบุงซากุระคางิโยชิ มีเสียงป่ะ ไหนว่าเสียง ไม่เสียงมึงล่ะ เออ ช่างมันเถอะ เอาล่ะคน ตอนนี้คูปองผมก็เหลือ แค่ห้าร้อยสิบคูปอง ก็ <coughs> เท่าไหร่นะ ที่ใช้ไป เออ แปดร้อยแปดคูปอง แล้วก็ลบอีก สามเก้าเก้า ใช่ไหม ก็กลายเป็น แปดเจ็ดหกห้า ห้าร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยปอง นี่ใช่ไหม เอ้ย เหลือ เออ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบ กดไลค์ ถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่คลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับช่องนี้ด้วย CMZ TV เออ เดี๋ยวก่อนไปท่าวาร์ปยังไม่ได้ทีแป๊บหนึ่ง แป๊บนะ มันขายได้ปะวะขายได้ด้วยปะ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ดิขายนี้ ขายนี่ ขายนี้ได้มั้งขายนี่นะ ไหนอีกวะขายได้ อันนี้ขายได้ ไหนขายได้ โหทำไมกล่องมันเยอะขนาดนี้เนี่ย มันขายได้ไหมเนี่ยพวกนี้ขายไม่ได้อะ อ๋อนี่ขายได้ ไหนไหนไหนลองดูท่าวาร์ปซิรับท่าวาร์ปด้วย นี่ถาวรป่ะไม่ถาวร นี่ถาวร เปิด ถาวร เปิด ไหนวะ เฮ้ยถาวรอยู่ไหนเพื่อน เฮ้ย ถ้าวับถาวรอยู่ไหน เฮ้ยอยากได้ท่าวาร์ปเพื่อน เอามาด้วย เปิดไป โอเค โอเคทุกคนครับสำหรับที่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่างที่ผมบอก ก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ จุกรู
Useless.